มาถึงก็เห็นคนก็ไหว้ไปทั่วหมด <laughs> รู้จักหรอว่าไหว้ก็ทำงานอยู่นะ มาครั้งที่สองก็ยังไหว้อยู่
เออ
ครับ
ครั้งที่สามทีนี้ไม่รู้จักกันแล้ว
อืมบ่ฮู้เลยแหละ
อืม
เพราะว่าของนั่นดวงตามาทำให้มันออกแหละมันเริ่มออกแล้ว
อืม
อ๋อ
เริ่มเริ่มเป็นปกติ เริ่มหาย มาครั้งที่สามนี่ หายไปเลย เพราะทุกของแบบไปอยู่ประเทศอะไรอะ
ปกติ
ว่าคน ประเทศไทยเรานี้ไปอยู่ด้วยกันเอา
เอาของไปใส่กัน
ของไปใส่กัน
ใส่กันใส่คนไทยใส่คนไทย
เออ
เมียฝรั่ง
ไม่เมียคนไทยเรานี่แหละแบบไป
อ๋อแต่ไปเมืองนอก
เออไปทำร้านอาหาร
อืม
อยู่ญี่ปุ่นหรืออะไรนี่แหละ ก็ลบกลับมาปุ๊บพ่อแม่ก็พามาหาหลวงตานี่แหละ คนอำเภอม่วง
อุบล
อ่า
ครับ
ก็ไม่เชื่อไม่เป็นเชื่อก็เชื่ออ๋อ
มือนั่นก็คือกัน
เพราะว่ามาที่แรกนั่นไหว้คนหมด เห็นใครก็ไม่ก็ไหว้หมดทุกคนนะ
เป็นบ้า
เออว่าทุกของก็เป็นบ้าไปอย่างนี้นะ
ครับ
พอมาครั้งที่สองก็ก็ยังไหว้อยู่
เออ
ไหว้ไหว้แบบทีนี้ก็ไม่ไหว้รุนแรงเหมือนต้องไหว้ไปทั่วแล้วนะ
เออ ไม่เหมือน
ครั้งที่สามเออ
ไม่เหมือนครั้งแรก
ทางหายครั้งที่สี่นี่เรียบร้อย
ครั้งที่สองนานไหมหลังจากครั้งแรก
ก็ครั้งที่สองก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อท่านให้มาทุกอาทิตย์
อ่าเพราะว่าแกจะทำวันเสาร์ใช่ป่ะนี่วันเสาร์มันจะเป็นวันแข่งวันอะไรเขา
อ๋อ อ๋อ ทำพิธี
อืมแล้วมา
เออคำว่า
อ๋อ
มาผิดวันเสาร์
นี่แหละส่วนมากจะเป็นวันเสาร์
คันผู้ใดสิมาก็ต้องมาวันเสาร์
เมื่อนั้นเห็นบ่
อ่า
ลูกบัก ลูกบักหยังก็ ลูกลูกอัน นี่นี่นี่บักพ่อบักเอี้ยวนี่
อีอ้อย
เออลูกเอี้ยวอ่อย
ต้องอีอ้อย ต้องผู้เคยมัน
ใช่ไหมหรือคนไหน
อ่า
หรือลูกลูกลูกไอ้นี่เหรอที่ที่พูดนี่เหรอ
ไอ้ลูกอีหวงลูกอีหวงเนาะ
เป็นอย่างแม่
พวกโจเนาะ
ที่พูดใช่ไหม
ครับ
พวกโจซะเนาะ
ที่ที่พูดใช่ไหม
โอ้โจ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 
เออ
เดี๋ยวมันเป็นหยังมัน
ลูกพ่อลูกนี่ก็ถูกของ
ลูกเออลูก
นี่ก็
อันอันนี้เขาก็ใส่เหมือนกันเนาะ
เออแต่
แต่เป็นเป็นเขมรหรือเปล่าวะ
ทำไม่เห็นเหมือนกัน
เขาเว้นแล้วเนาะ
เออจะหายแล้วเนาะ
นี่ดีขึ้นมาแล้วนี่
อ่าหลวงตาทำให้เนาะ
อ่าหลวงตาก็ให้หลวงตาแล้วเข้ามา
เออ
อีอีหมวยมัน
ทำให้
ปอด
อยู่มันอยู่ขุขันมันก็สิไปทำงานกับพวกขุนหาร
ใช่ใช่ไปทำงาน
กับพึ่งกับพึ่งลูกยายม้วยนี่แหละ
ขุนหาร เออ
มันได้ดีกว่าเพื่อนไง
อืม
มันมันคนคนคนนั้นประโยชน์จะทำด้วยกันนั่น
อ๋อ
เออ
บอกก็ไม่เชื่อฟังว่าอายุหลายกว่า
เออ
ไอ้นี่อายุน้อยกว่ามันนะ
เออ
มันก็ทำมาก่อนใช่ไหมนั่นมันทำหลังงานการก็มาทำมันก็ให้ให้เอา
อืม
ทีนี้
เครียดเลยเนาะ
ว่าถูกของของมันนั่นแหละมันคันทดลองมันว่า
เออ เออ
อ๋อ สิมันสิมาบางคันบ่
หลวงตาเอาออกให้นี่น่ะ
เออก็หลวงตาเอาออกให้เก่า
เออเอาหลวงตาเอาออกให้
มาหาหลวงตาคือเก่า
ปอด
เออก็ดีนะ
เราเราเฮ็ดได้
เออ
ได้
ได้สิ
ของเขมร
เออ
เออ
ผัวเมียแยกกันแล้วยังเอาเข่าได้ <laughs> แก
เอ้าจริงๆบ่แม่
อีหลีจ้ะ
เอากลับมาได้เลย
อีหลีผู้ใดสิไปเลยก็คือไปเออ
เห็นไหมนายสุนทรเนาะ นายสุนทรแบบ
อีหลีแท้
ยายสุนทร
ชอบชอบผู้สาวขอนแก่นเนาะ
ครับ ครับ
นี่นอาจารย์ทำให้กลับมาอยู่
อยู่อยู่ด้วยกันทุกทุกทุกวันนี้อ่า
<laughs> อยู่ ทุกวันเนี้ย
แยกกันอยู่นานไหมตอนนั้น
โอ
อุ้ย้
ย
เป็นปีเป็นเดือนถึงสิ
ติดเขาไปหอดขอนแก่นนู่น
นานบ่แยกกัน
เฮ็ดได้อยู่
นาน
หลายปีอยู่แล้วเพื่อสิออกได้
หลายปี
เออ
ค่อยสิ
บ่ครับ
แล้วก็
เออ
เอาเอาแต่ผ้าถุงเขามาให้เอาเสื้อผ้าเขามาเห็ดเนาะตอนนั้น
ไม่เฮ็ดได้อยู่
อ๋อ
ก็เศร้าไว้ก็มาอยู่น้ำเมียบาด
คันคันผู้ใดสิปากันคันว่ามีดวงผูกพันกันคันว่าไปแล้วก็ไปเลยเนาะ
อืม
ก็บ่กลับคันขาดสิบ่แม่นคู่กันน่ะ
เออแล้ว
ถ้าเราสิเบิ่งว่า
เราก็เฮ็ดให้
บ่กลับ
อ๋อ
จังไดก็บ่กลับดวงบ่ได้อยู่นำกันบ่แม่นคู่กันก็คือเอามาได้ก็บ่ว่า
พูดง่ายๆว่าหลวงตานี่คนอยู่ในบ้านนี้บางคนก็ไม่สนใจเท่าไหร่ว่าแกจะวิชาแกจะเก่งไม่เก่ง
อ่า
เอา
ปากแล้วน่ะสีปากแกดีไง
เออ
คำหมากน่ะเห็นไหมดี
เออคำมาก
มีอยู่
เรื่อง
อ่า
การค้าการขายต้องเอาคำมากเข้าไปเออเออเก่ง
เออการค้าการขายนี่เก่ง
ค้าขายเก่งบ่
อืมมีคำหมากเด้ลูกมีคำหมาก
เราเอาของเข้าไปนั่นมีคำมากมีอะไรนั่นว่านั่นตัวนั้นดี
มีมีมีข้าวหมากมีพาติดโต้ทางไป
นี่
เออ
แคล้วคลาดกับมันตรายอีหลีเด้
เห็นไหมนี่หลานหลานหลานยายนะ
ครับครับอยากฟังอยากฟังยาย
แคล้วคลาดกับมันตราย
หลานยายไปเรียนที่จุฬา
ครับ ครับ
อืม ก็เลยมาหาแกแกก็รดน้ำให้แกบอก หลวงตาให้ของดีหน่อยสิ แกก็ให้ใช่ไหม
ครับครับ
ให้ของดีอันนี้ไปเรียนเก่งๆนะลูก แกพูด ก็เรียนเก่งจริงๆ ได้เกียรตินิยมเลยเด้นั่น
อ๋อ
ทีนี้พอสอบครูทีนี้จะไปสอบครูมาหาแกอีก
อืม
แกว่ายังไงรู้ไหม อย่าเอาเข้าไปอย่าเอาเข้าไปในห้องสอบนะ
เอาอิหยังครับ
ให้คิดถึงหน้าหลวงตาพอ
ของที่เราให้
เออ
มันก็สอบได้อีก
เป็นหยัง
ได้ <laughs> เป็นครูแล้ว
ฮอดหน้าคือ
เป็นหยังคือบ่ให้เอาเข้าไปในห้องสอบ
ว่าเขา ในห้องสอบให้เอาเข้าไป
บ่หูแต่ว่า คือว่า
ให้เป็นคำหมาก
อย่าเอาเข้าไประหว่างสิให้เอาไว้
อืม
ให้เขาตรวจบ่
นอกห้องแต่ว่าให้ให้คือเห็นหน้า
ให้ให้ให้นึกถึงตา
ให้ให้ให้คิดถึงหน้าหลวงตา
ให้ขึ้นฮอดหน้าเพิ่น
เออ
แกบอกอย่างนี้เลย
เออ
อ่าแกแกให้ครั้งแรกน่ะเป็นให้เอาติดติดใส่กระเป๋าตังไว้นะ
ใส่เสื้อ
ครับ
อย่าให้ทีนี้แกก็เลยไปไปเที่ยวไปเที่ยวไปหา
เว้าลาวก็ได้แม่
พระฤาษี
อืม
ครับ เว้าลาวก็ได้แม่
ไปหาพระฤาษี
เว้าลาวก็ได้
เออไปหาพระฤาษี
ครับแม่
บ้านพระฤาษีว่า ใครได้ของดีมา นี่พระฤาษีถามเลยเด้
อ่า
กับบ่มีผู้แบบปากแล้ว แล้วก็ว่าหนูตีหนูหนูได้มาว่าจังซี่เนี่ย ลูกสาวมันบอกไทยเนาะ
ครับ
หนูได้มาว่าจังซี่ ขอดูหน่อย <laughs> ระหว่างสิสัพพะฤาษีมาเกาออกมาให้เบิ่ง อู้หูดีจริงๆอย่าให้อย่าเอาออกจากตัวเดี๋ยวเดี๋ยวพระฤาษีจะให้อีก แกบอก
อ๋อ
นี่หลวงตาให้ไปแล้วดี
เออเห็นเปล่าเชื่อไม่เชื่อ
ฤาษีอยู่ไสแม่
ฤาษีอยู่นครปฐมมั้ง
อ๋อครับ
นี่เชื่อไม่เชื่อเห็นเปล่าอีเปิ้ล
แต่ว่าก็ถามว่าได้ของดีมาไผได้ของดีว่าจังซี่
ครับ ขับรถให้เปล่าจะไปชนนั่นกับ
โอ้
อืม
บ้านนี้มันก็เลยว่าหนูตีได้มาเหมือนกัน
สิบแปดล้อเห็นเปล่า
ต้องอัน
ไผนะครับ
ก็ได้ของหลวงตาไป
นี่ละเออลูกสาวพระเยตูนี่ลั่น
ครับ
อ๋อ
ลูกสาวพระเยตูนั่นเห็นเปล่ามันจะเกี่ยวขับรถน้ำนั่นอยู่ในเมืองนั่น
ครับ
ว่าเหมือนเหมือนมีมีมีหลวงตามามาปัดมันออก
เหรอ
ก็หลวงตาขึ้นแล้วใส่
เออ
มันก็ใส่ มีพระมีอะไรอยู่หน้ารถนะ
เออ
ครับ
มันก็เห็นเห็นแล้วคนเขาข้างนอกเขาว่าเห็นมีมีมีพระมาปัดออกเขาว่า
คนข้างนอกเห็น
พอแล้วรูปเราเนี่ยเนาะ
อ่า
รูปเราก็ขังเลยรูปแล้วเนี่ยน้อย
รูป
พระเป็นพระ
ครับ พระ
แล้วก็รูปพระแล้วก็ดีขมากก็ดีไปขอไปที่พระเขาไปขอแล้ว ขอขมากแล้วให้เลย
ได้น้ำเพิ่น
ได้แล้ว
นานจะก็ได้
เพิ่นแกล้งมาถามเราเลย
ผมอยากฟังไงฟังเรื่องราวของเพิ่น
ถามเพิ่นเพิ่นได้มาแล้วเลย
แล้วก็ดีแต่
ว่ามันเป็นยังไง
เพิ่นก็ได้แล้วล่ะ อืมเพิ่นแกล้ง
อ๋อที่อุบัติเหตุ
จะไปขอ
ยังไงนะ
อ่า
เงินที่จะถาม
ครับอยากฟัง
มันมีคนนี่แหละอยู่บ้านนี่แหละ
ครับ
อยู่สี่แยกนั่นตะกี้
สี่แยกหน้าวัด
เออ
ครับ
ตะกี้มันขับรถน้ำส่งน้ำใช่เปล่า
ครับ
มันแบบนั้นมันขับเร็วหรือไง กับสิบแปดล้อถ้าไม่ไม่มีเขาปัดมันก็เต็มเต็มแล้วสิ เข้าสิบแปดล้อละ
แค่ค่าใส่อยู่
เออ
แบบรถนี่เหมือนเหมือนลงตาเหมือนมีพระมาปัดออกว่า
หลาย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 คนดอก ให้คือเห็นหน้าหลวงตาขึมก็คือ
อ่า
อ๋อ
เพราะหน้ารถก็มีหลวงตาคึมตั้งอยู่แล้วเดีย
อืมคือ
เหตุกับเจ้า
ครับ
เห็นแล้วคือเห็นเล่านี่
แค่แค่ข้าวให้
อ่า
ดีแฮะ
นี่ก็
แล้วบอกให้คือเห็นหน้าแล้วให้ได้
ตะกี้มันมันก็ไม่ไม่รู้ว่าแกดังไม่ดังให้มาเรียนน้อยๆนะให้มาเรียนอันน้อยๆนะ
เหรียญอันแรกยิ่งดี
เออ
ครับ
เห็นเปล่าเอา
ดีมากเลย
บางคนก็ไปห้อย รถหน้ารถจักรยานเอ้ยรถมอเตอร์ไซค์เห็นเปล่า
ครับ
อืม
บางทีล้มไปคนไม่เป็นไรเอ้า
ก็เรียกเหรียญเหรียญเหรียญรุ่นแรกนี่สิดีแฮงเพราะว่านี่น้อย
รุ่นแรกนั่น เออของผมยังมีอยู่สองสามเหรียญอยู่นั่น เก็บไว้แล้วอยู่นั่น
รุ่นแรก
อ๋อคือรถอุบัติเหตุสิบ
เออ
ก็แค่ข้าได้
สิบแปดล้อ
จะได้รุ่นยังค่ะ
สิสิชนกัน
เออสิบแปดล้อบางงี้มันก็
ครับ
วิ่งเข้าไป มันก็มุดแล้วพูดง่ายๆ
พุ่ง
รถยนต์กระบะกับสิบแปดล้อครับ
เออกระบะเออ
แล้วทีนี้มันเหมือน
เราเรียกแล้วเก่งอยู่
เหมือนเมียเหมือนเหมือนมีคนข้างนอกที่เขาเห็นว่ามีหลวงตามาปัดรถออกหรือแบบก็ว่า
คนข้างนอก
เออคนข้างนอกเห็น
เห็นเป็น
เห็นเป็นพระ
หลวงตา
เห็นเป็นพระบ่ครับ
อ่าเห็นเป็นพระ
ผลักรถออก
เออ บ่มีว่ะ
<laughs> โอ้แปลกเนอะ
ไปก็ยังว่าอยู่
ตั้งอยู่ซื่อ
ผู้ขับก็ยังว่าอยู่ถ้าไม่มีตัวนั้นเลยเรียบร้อย
เพราะว่าสิมีเหรียญน้อยๆแล้วก็
อ่า เขาว่าเฉินหลงมาแม่นบ่
มาอีหลีจ้ะ
มาดิตะกี้มาอยู่
มา
เฉินหลงบ่แม่
อ่า
เล่าให้ฟังนะครับแม่
อันนี้แม่บ่ได้เขาไปคุกกี้กับเสือหลงมา
เออ
ไป
เสือหลงมาบ้านมาหาเราตะกี้นะ
เฮาบ่เห็นเฮาก็บ่ฮู้จัก
มามามาอยู่ตะกี้มาอยู่
มาอีหลี
เออบ่ฮู้นำเพิ่นดอก
มาอยู่
อ๋อ
ตั้งแต่ว่าลุงขนาดลุง
ดารานั้นมาหลาย
ลูก
ลุง
คนอยู่
สุริยา
เออลุงสุริยามาหุ่นเฮายังบ่ฮู้เลย
ลุงสุริยามา
แต่คนว่ามา
สุริยาไปวัดป่า
วัดป่า
อ๋อ
หาหลวงตา
อ่านั่นหลวงพี่เอก
หา
อ๋อมาหาหลวงตาแต่อยู่วัดป่า
ไม่เขาไม่ได้มานี่
อ๋อมาหาหลวงตาหลวงตาคืมเฮาแต่ว่าอยู่วัดที่สองวัดป่า
มหาอันนั้นมหาพระเอก
อ๋อ
มาหาหมู่เพิ่น
อ๋อมาหาหมู่หมู่เพิ่น
อืมหมู่
หมู่
อ๋อ
หมู่บวชอยู่อยู่นั่น
ลุงสุริยานั่นนะ
บ่ได้มาหาหลวงตาแต่มาหาเพื่อนเพิ่นครับ
ไม่
อ๋อ
แต่ว่าเสือหลงมาหาเราอีหลีแหละเป็นหลายปี
นี่ชุดจะลงมามามาอยู่ในวัดนี่แหละ
เชิญลงมา
พูดเออพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องแล้ว
จักว่าปีใดแล้วมา
นะ
หลายปีเลย
<laughs> ไม่รู้แล้วคนประเทศ
เขายังไม่ทันได้เข้าวัดเลย
จีนเนี่ย
เนาะ
อืม
ก็มีก็มีล่ามมาบอกอีกทีนึงนะ
เราเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ
คักของเราเนาะ
บัดเดี๋ยวนี้